สวัสดีครับ พบกับ MG Car Care Clinic นะครับ วันนี้เรามีรถรุ่นใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นรถ MG IM6 นะครับ ตัว ล่าสุดของ MG นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็ ฟังก์ชันดีๆ ที่รถตัวนี้นะครับ มีให้กับทาง ผู้ใช้งานรถยนต์ของ MG เรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ารถรุ่นนี้มีอะไรพิเศษที่น่าสนใจบ้างครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรามาแนะนำวิธีการใช้งานหรือวิธีการเข้าไปในรถก่อนนะครับเพื่อที่เราจะสตาร์ทรถเราสามารถทำได้อยู่ 3 วิธี วิธีแรกเลยถ้าเรามีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกนะครับ เราใช้การ์ดตัวนี้นะครับ แตะไปที่บริเวณตัวรับสัญญาณตรงนี้เรามีสัญลักษณ์เป็นรูปการ์ดนะครับ แตะเข้าไป นะครับ ระบบก็จะทำการปลดล็อกให้ ครับวิธีที่2นะครับ ใช้กุญแจรีโมทนะครับแล้วก็เหมือนกุญแจรีโมททั่วไปเลยนะครับ กด นะครับปลดล็อกแล้วก็เรากดซ้ำที่จุดเดิมนะตรงกลางนี่นะครับ เป็นการล็อกรถ ครับตัวกุญแจรีโมทเขาก็จะออกแบบให้เป็นรูปรถนะครับ วิธีการกดก็คือกดบนหลังคารถนะครับ เป็นการ ปลดล็อก ครับกดบนหลังคารถอีกทีนึง เป็นการล็อกรถ นะครับ ส่วนด้านหลังเป็นฝาท้ายนะครับ เราต้องกดค้างไว้นะครับ ฝาท้ายด้านหลังก็จะเปิด เวลาปิดเราก็กดจุดเดิมนะครับ เป็นการปิดฝาท้าย ง่ายๆ แค่นี้เองครับ ครับเมื่อกี้เราใช้วิธีการกดรีโมทตอนนี้เราไม่อยากกด เนื่องจากว่าเราเดินมาที่รถละอาจจะใส่ตัวนี้นะครับไว้ในกระเป๋า นะระยะการเดินเข้ามาเนี่ยประมาณ 1 เมตรนะครับ สัญญาณกุญแจก็จะซิงก์กับรถอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเราแค่เอานิ้วไปแตะตรงปุ่มตรงนี้นะครับ รถก็ ปลดล็อกให้แล้วนะครับ เมื่อเราลงจากรถเราก็แตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ รถก็จะ กลับมาล็อกเหมือนเดิมโดยไม่ต้องกดที่รีโมทนะครับนี่การที่เราถือรีโมทอยู่กับตัว ครับการเข้าตัวรถวิธีที่3นะครับเป็นกรณีที่ฉุกเฉิน อย่างเช่นรีโมทเราหาย หรือแบตเตอรี่หมด หรือมีปัญหาอะไรก็ตามที่เราต้องเปิดรถฉุกเฉินนะครับเรามีกุญแจ ตัวนี้นะครับเป็นดอกกุญแจ วิธี ไขเข้าไปนะครับ ก็คือ มาที่ตรงมือเปิดประตูครับ ครับให้เรา กดด้านนี้ลงมาครับแล้วเราง้างตัวนี้ออกมานะครับ เราจะเห็นช่องสำหรับ เสียบรูกุญแจตรงนี้ นะครับแล้วเราก็บิดตัวนี้ นะครับแต่ว่าหลังจากที่เราบิดขณะที่รถกำลังล็อกอยู่เนี่ยมันจะมีเสียง alarm เตือนขึ้นมาว่ามีคนไปเปิดประตูรถ เพราะเนื่องจากเราล็อกจากรีโมทนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม MG Car Care Clinic นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ